ครับ วันนี้นะฮะโอเอามาจากเจ้าตัว Stormtrak สุดหล่อนะครับ แต่งหล่อจัดเต็มนะครับคันนี้ โอมาเรามาดูนะครับว่าเจ้า Stormtrak รุ่นนี้นะครับน่าใช้ยังไงนะฮะแล้วแต่งแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับ ราคานะครับหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะฮะ อันนี้จัดโปรพิเศษเลยนะครับ ดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่สี่ปีเท่านั้นนะครับ สี่สิบแปดงวดนะครับ หรือว่าจะรับส่วนลดนะครับถึง ห้าหมื่น บาทไปเลยนะครับ เจ้าตัว Stormtrak ขับสองตรงนี้นะครับสีดำนะครับ Absolute Black นะคันนี้หล่อมากนะครับ แต่งหล่อจริงๆนะครับ ใส่ล้อของแท้ด้วยนะเดี๋ยวผมมาไล่ให้ดูนะครับ ทั้งหน้าใช้นะฮะแล้วก็ใส่ของแท้หนักๆหน่วงไม่ว่าจะเป็นท่อนะครับ หรือว่าล้อด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวตามมาดีกว่าครับว่าโอใส่ จัดหนักจัดเต็มให้แบบไหนบ้างนะครับผม แค่ด้านหน้าก็หล่อขนาดนี้แล้วครับดูครับมาคนรีวิวเพียบครับผมบอกได้เลยครับว่ามันแต่งหล่อจริงนะครับ เจ้า Stormtrak ตัวขับสองคันนี้นะฮะ ยังไงนะครับช่องโอนะครับ Ford by โอ บิ้วๆ นะครับก่อนรับชมคลิปเต็มๆนะครับ ฝากทุกๆท่านนะครับ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอจะมารีวิวรถแต่งหล่อๆที่สวยให้ตลอดนะครับ ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เราเป็นผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดนะครับเราจะเป็นการแต่งนะครับ การดูแลรถนะครับ คุณลูกค้าไว้วางใจได้เลยนะฮะอันนี้มาออกรถที่นี่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับผม มาเดี๋ยวโอมาไล่ให้ดูหน่อยครับว่าละเอียดละเอียดแล้วฟังก์ชันเป็นยังไงนะครับ Stormtrak นะครับ แล้วก็แต่งประมาณไหนนะฮะใส่ล้อประมาณไหนนะครับ ยางยี่ห้ออะไรนะครับออกมาแบบให้ดูเป็นแนวทางเลยนะครับเผื่อลูกค้าอยากได้แบบนี้นะครับ ขนาดจะกระซิบบอกว่านะครับ ขนาดกูรูนะครับดูคุ้มนะฮะ ยังใช้เลยนะครับ Stormtrak นะครับ ดีไม่ดีดูสิครับแหมมาแล้วขายดีมากครับช่วงเปิดตัวแรกๆนะแล้วณปัจจุบันยังต้องรอรถเหมือนกันนะครับบางเคสก็สั่งรถรอรถเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากได้แบบไหนโอหารถให้แป๊บเดียวครับหาได้แน่นอนนะครับผม ครับนี่ครับมาไล่กันที่ด้านหน้าเลยนะครับ นี่โอเปิดระบบไฟให้เห็นนะครับโอ้โหเห็นไหมครับ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับ นี่ขนาดถ่ายในที่ร่มนะครับ แต่มันช่วงค่ำมันนะครับ ประมาณเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับ แต่แสงสว่างภายในโชว์รูมก็ยังสว่างมากนะฮะพอเปิดไฟเลย เห็นไหมครับ แสงเขาสว่างมากนะครับลูกค้าครับนี่ขนาดอยู่ที่โล่งแจ้งนะฮะที่สว่างนะฮะ เป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะครับตาลูกแก้วนะครับ จะปรับสูงต่ำอัตโนมัติได้นะครับ เวลาคุณลูกค้าเดินทางไกลๆเนี่ย ไม่ต้องคอยมาเปิดปิดไฟให้มันเสียเวลานะฮะ แล้วเจ้าตัว Stormtrak นะครับนี่ครับ มันจะมีไฟ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันนี้พิเศษมากนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณลูกค้าปรับไฟสูงนะครับ มันจะสว่างแล้วก็ส่องสว่างมากขึ้นนะครับ เวลาลูกค้าเดินทางไกลแล้วสถานที่นะครับไม่มีไฟส่องสว่างตรงถนนนะครับ ตรงนี้ช่วยได้เยอะนะครับผม โอ้โหหล่อนะครับ Stormtrak เรานะฮะ แล้วก็มีอักษร Ranger ด้านหน้านะครับ ซึ่งจะเป็นเดิมๆโรงงานเลยนะครับ อันนี้ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ กระจังหน้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ สีดำเงานะฮะ สวยมากเลยทีเดียวนะครับผม ในส่วนของด้านล่างตรงนี้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมครับจะมีจำแจมนะครับแนวสีแดงๆส้มๆหน่อยนะฮะ เพื่อเพิ่มมิติของตัว กระจังหน้าเรานะฮะนะครับ นี่ครับดูแข้งซะก่อนครับโอ้โหใหญ่โตอลังการครับ เห็นไหมครับ มีตัวลากพ่วงให้ด้วยนะฮะหัวนั้นดูไฟครับคุณลูกค้านี่ผมมาส่งให้ดูนะครับ แต่ว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับสำหรับไฟเจ้า Matrix แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ อันนี้แต่งหล่อนะครับนี่ครับไฟตัดหมอกนะฮะสวยงามเลยทีเดียว ตัว Stormtrak นี่นะครับ เขาจะมากับเทอร์โบคู่นะครับ นี่เป็นใบเทอร์โบแล้วนะครับ โอ้โหเกียร์ shifter สิบ speed แล้วนะครับผม เจ้าตัวนี้เคยรีวิวไว้หลายรอบแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับสังเกตไหมครับตรงนี้ครับ จะมีกล้องนะฮะ บอกความปลอดภัยมาทำงานพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับรอบคันเลยทีเดียว เอกลักษณ์พิเศษเพิ่มเติมครับ นี่ครับเวลาเปิดประตูนะฮะจะมีไฟส่อง ส่องตรงนี้ให้ด้วยนะครับตรงบันไดข้างนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับเวลาเราเดินขึ้นบันไดตรงนี้นะครับผม เอกลักษณ์พิเศษของเจ้า Stormtrak อีกอย่างนึงนะครับจะมีอักษรคำว่า Stormtrak ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์พิเศษมากนะฮะของเจ้ารุ่นนี้โดยเฉพาะนะครับ ดูครับดูบันไดข้างของเขาครับใหญ่โตอลังการครับแข็งแรงนะครับมีกันลื่นให้ด้วยนะฮะ นี่นะครับ นี่เลยคิ้วกันสาดติดของแท้ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมแหลมหลังคาขนาดใหญ่นะครับอันนี้คือเดิมโรงงานนะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มครับก็หล่อขนาดนี้แล้วนะฮะผม นี่ฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฮไลท์ของเรานะครับโอ้โหเห็นยังครับคุณลูกค้าครับ ล้อโวกของแท้นะฮะโอบอกได้เลยนะครับล้อนี้นะครับคุณลูกค้า offer เพิ่มนะครับ แล้วก็มีการดูสมรรถนะนะเมื่อใส่ล้อเสร็จนะครับโอกระซิบบอกได้เลยนะฮะล้ออันนี้นะฮะอย่างต่ำๆนะครับต่อวงต้องมีหมื่น up ครับสี่วงก็สี่หมื่นครับ นี่ดูราคาพิเศษให้แล้วนะโอแนะนำว่าใส่ของแท้ดีกว่าครับแหมดูดีเกรดคุณภาพนะครับแล้วดูวิธีการตั้งยางครับ นี่ครับคือ trick นะครับคุณลูกค้าสังเกตมาตรงนี้ไหมครับ มันจะตรงกับจุกลมนะครับนี่ครับล้อเวกนะครับนี่ครับซูมให้ดูใกล้เลย เวลาตั้งทรงตั้งศูนย์เนี่ยเวลาใส่ยางใหม่เราต้องดูสังเกตง่ายๆครับนี่ครับมันต้องคู่กันอย่างนี้นะฮะนี่คือ trick ของเขาเลยนะครับ แหมใส่ล้อขนาดนี้แล้วครับคุณลูกค้าครับ โอ้โห จะใส่ยางกิ๊กก๊อกไม่ได้ครับตรงนี้เลยครับโตโยไทยฮะ Open Country อาร์ ที นะครับโอจะบอกว่าลูกค้าเคสนี้นะครับลูกค้าเลือกได้นะแต่เคสนี้เนี่ยอยากได้ตัวหนังสือนะครับเป็นแบบว่าแนวสี ฟ้านะฮะให้เห็นยี่ห้อยางนะครับคุณลูกค้าจะแบบว่าไงครับเนี่ย แบบเห็นมือโอไหมฮะนิ้วนิ้วแวบๆเนี้ย ครับ ตัวนี้นะครับก็จะพิเศษนะครับหรือว่าลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำก็ได้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ยกนะฮะดูครับดูด้านนี้ครับ โอ้ว่าสวยนะครับเป็นยาง อาร์ ที นะครับผม อันนี้ขอบ ยี่สิบ เท่าเดิมนะครับ เราเปลี่ยนยางนะครับ ที่โอบอกสเปคไปเบื้องต้นนะครับ เป็น แอล ที สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับ ยางตัวนี้ลูกค้านิยมนะครับ ใส่กับล้อหล่อๆแบบนี้ด้วย แล้วมีการตั้งให้เรียบร้อยครับ นี่ครับ ตรงนี้สีเหลืองๆตรงนี้เนาะ อยู่ตรงจุ๊บลมพอดีนะครับคุณลูกค้า นี่ครับโอแพนมาให้ดูด้านหลังเพิ่มเติมนิดนึงครับ นั่นมันหล่อจริงครับคุณลูกค้าครับ ของแท้นะโอเค งบประมาณมีเท่าไหร่ต่อรองกันได้ครับ อยากจับแบบนี้นะเราดูพิเศษให้นะครับ นี่ครับดูแพนไกลๆครับ โอ้โหมันหล่อฮะแล้วลูกค้าเลือกแบบว่าให้เห็นยี่ห้อยางเนาะมันก็จะสวยแบบนึงนะครับผม จบจบครับจบจบครับคันนี้บอกได้เลย ก่อนจะดูสเปคเบื้องต้นเพิ่มเติมนะครับ โอมาไฮไลท์ของแต่งเบื้องต้นก่อนเลยครับ ดูครับท่อครับผม โอ้โห ปลายคาร์บอนครับยี่ห้อนี้ไม่ต้องพูดเอ่ยถึงเยอะครับ แท้เหมือนกันฮะ เป็นท่อคู่นะครับ นี่ครับเอาแบบเป็นท่อคู่เลยนะครับ ผมก้มให้ดูนะครับ การเก็บงานเรียบร้อยนะฮะ เราดูแลทุกขั้นตอนนะครับ โอ้สเตนเลสทั้งดวงครับ ดูดิฮะ การเก็บงานนี่แบบว่าเนียบมากครับยางอะไรอยู่ด้านนี้นะฮะโยโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ ลูกค้าแต่งเต็มนะครับคันนี้ดูเหมือนแต่งไม่เยอะแต่ใส่แต่ละอย่างนี่โอ้โหหนักหน่วงจริงครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยนะเซนเซอร์เซนเซอร์ยังเหมือนเดิมครับบันไดท้ายยังบันไดท้ายเดิมอยู่นะฮะ ด้านท้ายครับแหมท่อหล่อๆแล้วก็ต้องมีคำว่า Stormtrak ตรงนี้ครับบอกบอกรูด ของเจ้าตัว Stormtrak ครับรุ่นนี้ต้องมีอย่างนี้นะครับ ตัว Stormtrak เลย ในส่วนเอกลักษณ์พิเศษของเจ้า Stormtrak อีกอย่างนึงนะครับ เป็น roll bar ปรับระดับได้นะครับ นี่ครับแค่บีบตรงนี้ฮะ สามารถปรับระดับได้นะครับ ถึงห้าระดับนะครับ มันจะมี ล็อกตรงนี้ให้อยู่นะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะฮะ ปรับได้เลยนะครับ เจ้ารุ่นนี้รุ่นพิเศษนะครับ ของเดิมๆโรงงานครับ เราคือลูกค้าหมดนะครับท่อเทอร์นะฮะ แต่ว่าล้อยาว turn ไปแล้วนะครับ จะได้ราคาพิเศษเนาะอยู่ที่ลูกค้าชอบก็เอายางกลับก็ได้ แต่ก็ turn ก็ได้ราคาพิเศษเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม นี่ครับหล่อนะครับผมแพนมาให้ดูฮะ โอ้โหสวยจริงๆครับตัวนี้ครับ แต่งแบบมินิมอลก็หล่อแล้วนะฮะ อ่านิดนึงครับผ่านมาก็เปิดด้านท้ายดูนิดนึงครับ Stormtrak เจ้าตัวนี้นะครับแอร์ลงแอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ครับเป็นเบาะหนังนะครับ ได้แดงๆนิดนึงนะครับวันนี้โอ้โหสวยงามเลยนะครับ การเก็บงานเฉลี่ยภายในครับ แข็งแรงครับเป็นคำจับ แน่นมากครับการออกแบบของเขานะครับ ที่ล็อกเด็กนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะอันนี้นี่ครับมีตรงนี้ให้ด้วยนะครับ จบเลยทีเดียว กุญแจ smart keyless แล้วนะครับผม วันนี้ครับคิวเพียบครับบอกเลย <laughs> นี่ครับ ด้ายแดงครับ หนังด้ายแดงนะฮะ พิเศษอีกอย่างหนึ่งผมขออนุญาตเปิดไฟด้านในหนึ่งครับ นี่เราถ่ายเกือบสองสามทุ่มนะ นี่ครับเราต้องใช้เวลาตัดด้วยนะครับ เห็นไหมครับข้างนอกมืดมากนะฮะเราติดฟิล์มอย่างดีให้นะครับ เรามองจากข้างในเนี่ย ใสกิ๊กครับ แต่มองจากข้างนอกครับดูครับนี่โอแพนให้ดูเร็วไหมครับ ความส่วนตัวสูงมากนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคันเลยนะครับผม แล้วก็เบาะครับจะมีคำว่า Stormtrak แบบนี้นะครับ ปัก อย่างสวยงามนะฮะ เกียร์พิเศษของเจ้าเอกลักษณ์ตัวนี้นะครับ เป็นเกียร์ shifter นะครับผมถอยจอดอัตโนมัติได้นะครับ ถือว่าให้ฟังก์ชันมาเต็มเลยทีเดียวนะครับผม สเปคเบื้องต้นเนี่ยเอาไปเร็วๆเนาะเพราะว่าอย่างที่โอบอกครับโอทำไว้หลาย อี พี แล้วนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตั้งได้หมดนะฮะระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ เราสามารถ ตั้งจากพวงมาลัยได้เลยนะครับผม โอ้โห เบาะไฟฟ้านะครับมีตัวดุลหลังไว้นะครับ นี่เลยโอมาสรุปเพิ่มเติมอีกทีครับว่ารุ่นนี้มันน่าใช้ยังไงครับ แล้วโปรดีๆแบบไหนนะครับผม ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Stormtrak แต่งหล่อแบบดุดันนะฮะ ล้ออย่างเท่นะครับล้อแท้นะครับท่ออย่างหล่อครับ โอ้โห ที่ฟอร์ดพระประแดงเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับการแต่งลงแต่งรถไม่ต้องกังวลนะครับเราดูแลทุกขั้นตอนนะฮะ ดูแลทุก process นะครับผมอันนี้ยังพลาดตัวทีนะครับหนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะฮะลูกค้าตัดสดนะเอาให้ส่วนลดครึ่งแสนไปเลยนะครับห้าหมื่นนะครับแล้วก็ต้องมีเป็นรถใหม่นะเอาแจ้งเพิ่มเติมนิดนึงครับเป็นเป็นรถใหม่นะผลิตปีนี้นะครับส่วนลดเท่านี้ก็ถือว่าคุ้มมากครับยางใหม่รถใหม่ประกอบใหม่หมดทุกอย่างแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับจากไฟแนนซ์นะครับของฟอร์ดเราจับโปรพิเศษให้นะครับโปรจับโปรให้เลยนะครับดาวน์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ จับโปรแบบพิเศษแบบสุดๆให้เลยนะครับคุณลูกค้าครับ สนใจโปรดีๆแบบนี้นะครับนี่ครับสแกน คิว อาร์โค้ดโอด้านนี้ได้นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับศูนย์ เก้า หกนะครับ เก้า หก เจ็ด ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่งนะครับผม โอ้สำหรับ อี พี นี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะ อี พี หน้านะครับจะมาแนวแต่งหรือเดิมๆโรงงานนะครับหรือไปพาชมเยี่ยมงานที่ไหนนะครับเราออกงานอีเวนต์เยอะนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะเราดูแลลูกค้าทุกที่ทุกสถานที่ไปได้หมดนะครับผม ครับนี่ครับยังไงฝากด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับสนใจเจ้าหล่อๆแบบนี้นะครับโอ้ยินดีให้บริการเต็มที่ครับดูแลทุกขั้นตอนนะครับผมโอ้โหมันหล่อจริงครับดีครับมาส่งไปดู อ่า ให้ดูมุมกว้างๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวสวัสดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูโปรพิเศษเพิ่มเติมจาก อี พี ถัดไปนะฮะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ